เราไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้า เพราะเด็กถ้าเกิดว่าใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าวิ่งทั้งวันเนี่ยก็คือมันก็เหงื่อเนาะมันก็อับชื้น ก็จะต้องทาครีมทุกครั้งเช้าเย็นจะต้องทาทุกส่วนแม้กระทั่งหูเคยแบบใส่ชุดหมีอย่างเงี้ยแล้วพาไปหาคุณหมอคุณหมอเขาก็จะแบบ
ไม่ได้เลยนะ เด็กเนี่ยจริงๆอ่ะเขาแบบเขาทนความหนาวได้มากกว่าเรา
สักกุ้งกดใจกดเจ กดกดไกขนมนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Momster ค่ะ EP นี้กว่าจะเข้ารายการได้นี่ก็ทรมานนิดนึงเพราะว่าเลอาอยากจะมีส่วนร่วมใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงการดูแลผิวของเลอาค่ะ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ยก็ถามมาบอกว่าเลอาผิวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้รู้ถึงปัญหาของเลอาเนาะว่าเลอามีปัญหาต่าง ๆ เยอะแยะมากมายขนาดไหน เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะเลอาเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายมากๆ เพราะว่าอย่างตัวแป้งเองเนี่ยก็จะมีอาการเหมือนผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนาะส่วนคุณพ่อก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหนังเช่นกัน นั่นคือผิวเนี่ยไม่สามารถกักเก็บน้ำมันไว้ได้จะทำให้ผิวเนี่ยแห้งตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เลอาอาบน้ำเนี่ยก็จะต้องทาครีมทุกครั้งเช้าเย็นจะต้องทาทุกส่วนแม้กระทั่งหู เพราะว่าอย่างตอนแรกเนี่ยมีตอนที่มามีไม่ได้ทาหูเนาะมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบหูเลอาแบบแดงๆแห้งลอกอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเลอาเป็นเด็กที่จะต้องทาครีมทั้งตัว เพราะว่าเป็นเด็กผิวแห้งเลอาชอบทาครีมไหมคะ
จบตะกวิน
เลอาทาทุกวันไหมคะ
แต่รู้ส่วน
ปัญหาของเด็กที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยก็คือจะแพ้เหงื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นแบบทุกครั้งที่เลอาแบบออกไปเล่นข้างนอก outdoor อย่างเงี้ยกลับมาก็จะมีผื่นตามแบบข้อพับขาแล้วก็แบบหลังแขน คือแป้งก็เป็นเห็นไหมอันเนี้ยอย่างเงี้ยเวลาร้อนหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นแต่ว่าตอนนี้แบบหลังจากที่แบบขยันทาครีมก็คือตอนนี้น้องไม่มีปัญหาผิวใดๆเลยค่ะแป้งก็จะมี 5 เทคนิคในการดูแลผิวลูกน้อยนะคะ เทคนิคที่ 1 ก็คือการอาบน้ำก็คือเริ่มต้นจากอาบน้ำเลย ก็คือจะไม่ให้เลอาอาบน้ำอุ่น ก็จับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็ไม่ถูสบู่จะถูแค่แบบอาทิตย์ละแบบครั้งสองครั้งเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วเด็กเขาไม่ได้สกปรกอะไรมากแค่น้ำเปล่าก็สะอาดแล้ว และพออาบน้ำเสร็จก็คือพอขึ้นมาปุ๊บก็จะต้องรีบทามอยเจอร์ไรเซอร์ทั้งตัวตั้งแต่หน้าไปจรดเท้า มือแขนเล็บใดๆก็คือทาหมด แล้วก็เทคนิคที่ 2 นะคะ เหงื่อเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เด็กเป็นผื่น เพราะฉะนั้นเวลาที่เลอาเหมือนเล่นในที่ร้อนเนาะมันก็จะพยายามเหมือนเอาผ้าเย็นไม่ใช่กระดาษเปียกนะ เพราะกระดาษเปียกเนี่ยเด็กบางคนก็แพ้ ก็จะผ้าเย็นเนี่ยชุบน้ำแล้วก็ซับตามข้อตามแบบคอตามอะไรอย่างเงี้ยให้แห้งแล้วก็พัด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 พยายามให้เลอาไม่มีเหงื่อสะสมให้มากที่สุด เพราะว่าเหงื่อมันจะกัดทำให้เป็นผื่น ส่วนข้อที่ 3 ก็คือการเลือกใส่เสื้อผ้า เคยแบบให้เลอาใส่ชุดหมีอย่างเงี้ยแล้วพาไปหาคุณหมอคุณหมอเขาก็จะแบบ
ไม่ได้เลยนะ เด็กเนี่ยจริงๆอ่ะเขาแบบเขาทนความหนาวได้มากกว่าเรา
แปลว่าเขาขี้ร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่อะไรที่มันแบบหนาร้อนอับอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหากับผิวเขา หรือถุงเท้าเราอยู่ในเมืองร้อน เราไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้า เพราะเด็กถ้าเกิดว่าใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าวิ่งทั้งวันเนี่ยก็คือมันก็เหงื่อเนาะ มันก็อับชื้น เพราะฉะนั้น
ก็คือไม่ใส่ถุงเท้า ไม่ใส่ชุดหมี ไม่ใส่แขนยาว ไม่ใส่ขายาว
เพราะมันจะทำให้เขาร้อนนะคะ เทคนิคต่อไปคือการทานอาหารก็สำคัญเช่นกัน อย่างเลอาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ทานผลไม้เนาะ แต่ว่าเลอาเป็นเด็กที่ทานผัก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาวิตามินจากผักมาทดแทนให้เลอาทานแทน หรือบางทีถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยไม่ค่อยทานผักเราสามารถใส่เข้าไปในน้ำซุปนะ อย่างเวลาแบบกับข้าวเลอามันก็จะแบบเหมือนต้มน้ำซุปใส่ผักใส่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทานคือผัก หรือว่าแบบพยายามผสมเข้าไปในแบบหมูสับ อย่างเช่นเขาไม่กินแอปเปิลอย่างเงี้ยเราก็สับๆแอปเปิลใส่เข้าไปในหมูอะไรอย่างเงี้ยพยายามหาวิธีมา adapt apply แล้วก็พยายามให้เลอาดื่มน้ำให้ได้ 5 แก้วต่อวัน คือ 250 มิลลิลิตรต่อแก้ว หรือประมาณรวมกันทั้งหมดก็คือประมาณ 1 ลิตร ถ้าเขาไม่ทานเราก็แบบบังคับเนาะแอบแบบดุใส่ syringe อัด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 ให้เขาทานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ผิวเขาก็จะได้ชุ่มชื่น ไม่ต่างอะไรกับผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ก็ต้อง 2 ลิตร up นะคะ ใช่ไหมคะเลอา
ใช่
เทคนิคสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ก็คือการทา moisturizing นะคะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยต้องทาทุกส่วน แล้วก็ยิ่งในยุคนี้ที่มันเป็นยุคโควิดเนาะเด็กล้างมือบ่อย อยากจะบอกว่าปัญหาที่เลอามีก็คือแบบรอบเล็บก็คือแบบผิวลอกอะไรเงี้ยโอ้ยนี่หายแล้วนะเนี่ย เพราะว่ามามีขยันทาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่
เทคนิคการเลือกครีมบำรุงให้กับลูกน้อยเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่ต้องคำนึงถึงคือต้องอ่อนโยนกับผิวเด็ก และที่สำคัญต้องดูส่วนผสมด้วยว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารที่ทำให้ระคายเคืองผิว และที่สำคัญต้องมีสารที่จำเป็นต่อผิวเด็ก อย่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้ CeraVe Moisturizing Cream ของ CeraVe นะคะ เป็นแบรนด์เวชสำอางซึ่งพัฒนาสูตรร่วมกับแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญนะคะจำเป็นต่อแม่ ๆ อย่างเรามาก ๆ เพราะว่ามีสารที่สำคัญอย่างสารเซรามายที่ช่วยฟื้นฟูบำรุง กู้ผิวแห้งและไม่ทำให้ระคายเคือง ช่วยเสริมปราการปกป้องผิวให้แข็งแรง และยังมีสารไฮยาลูรอนิกนะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวได้อีกด้วย ปราศจากน้ำหอมและเขาก็เคลมว่าใช้ได้ตั้งแต่ 2 เดือนเลยนะคะ เนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นครีมเข้มข้นนะคะ ทาเข้าไปก็คือจะไม่เหนียวเหนอะหนะคือทาไปก็คือซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างแบบง่ายดายก่อนและหลังนะคะ ก่อนที่เลอาจะใช้ก็คือจับไปจะมีความรู้สึกว่ามันสักๆแห้งๆเนาะแต่พอเราทาไปเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าแบบผิวลูกเนี่ยมันน่าฟัดน่ากอดน่าหอม ไม่มีน้ำหอมด้วย ใช่ไหมทาปุ๊บอยากหอมปั๊บนี้
ใช่
ใช่ <laughs> ขวดหนึ่งนี่ก็คือคุ้มมาก ๆ เพราะว่าจบในขวดเดียวสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย เพราะว่าอ่อนโยนนะคะ สามารถทาได้กับลูกน้อย และทาได้กับมัมมี่และทาได้กับป๊าป๊าทาได้ทั้งบ้านเลยคุ้มมาก ๆ ส่วนในด้านของการใช้ชีวิตเนี่ยพอผิวเราแข็งแรงเนี่ยมันก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น เราเห็นลูกน้อยของเราไม่เป็นผื่นเราก็มีความสุขมากขึ้น สามารถกล้าที่จะพาเขาออกไปเล่นข้างนอกได้มากขึ้น อันนี้ก็ทำให้เลอาเนี่ยสามารถไปใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าใช่ไหม
ใช่
ใช่ ตอนนี้ก็คือพาเลอาไปที่ไหนก็คือไม่กลัวแล้ว เพราะว่าเรามี CeraVe ค่ะ ไหนขอดูมือหน่อย มือเลอาสวยไหม
สวย
ผิวดีไหมผิวเลอาดีไหม
ปิวใหญ่อาเจ
ดีมากไหม
ดีมาก
มากแค่ไหนคะ มากแค่ไหนคะ <laughs> ที่สุดใช่ไหม
ที่สุด
อย่างที่บอกนะคะว่าสุขภาพของลูกน้อยของเราสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทั้งทางร่างกาย สุขภาพทางด้านผิวพรรณอาหาร หรือว่า mentally everything คือแป้งคิดว่าการดูแลลูกน้อยมันสำคัญตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งภายนอกและภายใน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลือกผลิตภัณฑ์ใดๆ ก็เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเรานะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยตามมาดูความน่ารักของเลอานะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้แป้งทำอะไรบอกเคล็ดลับใดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายเก่งมากวันนี้ช่วยมามีทำงาน เก่งไหม
จริง
ที่สุดไหม
ที่สุด
ยิ้มหวานยิ้มผิวดียัง
บิวตี้
ดีมากไหม
มาก
ที่สุดไหม
ที่สุด
โอเคไป